สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวจิรพรเว็บสาย คุณครูจากโรงเรียนบ้านเกาะน้ำโจน จะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับโรงเรียนบ้านเกาะน้ำโจนค่ะ
โรงเรียนบ้านเกาะน้ำโจน ตั้งอยู่หมู่ที่ สี่ ตำบลลานดอกไม้ อำเภอเมือง จังหวัดกำแพงเพชร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชรเขตหนึ่ง มีเนื้อที่ เก้า ไร่ สาม งาน ปัจจุบันโรงเรียนบ้านเกาะน้ำโจน มีบุคลากรทั้งสิ้น สิบเก้า คน แบ่งเป็นผู้บริหาร สอง คน บริหารโดยนายสมคิดสารนิต ผู้อำนวยการโรงเรียน และนาย Nattawat Nangngam รองผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครู สิบสาม คน และบุคลากรทางการศึกษา สี่ คน โรงเรียนบ้านเกาะน้ำโจน เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม มีนักเรียนทั้งสิ้น สองร้อยยี่สิบสาม คน และมีการจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรแกนกลาง การศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยจัดกระบวนการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ
โรงเรียนบ้านเกาะน้ำโจน มีการบริหารจัดการศึกษา ให้สอดคล้องตามนโยบายและจุดเน้น เพื่อการขับเคลื่อนการจัดการศึกษา สู่การปฏิบัติปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดังนี้ค่ะ
นโยบายที่ หนึ่ง ส่งเสริมการสร้างความปลอดภัยในสถานศึกษา จุดเน้นที่ หนึ่ง ส่งเสริมความปลอดภัยในสถานศึกษาจากภัยคุกคามทุกรูปแบบ โรงเรียนบ้านเกาะน้ำโจน ดำเนินการสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับผู้เรียนในเรื่องภัยคุกคามทุกรูปแบบ ครบทั้ง เก้า ประเภท เช่น การจัดการเรียนรู้บูรณาการสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับผู้เรียนสัปดาห์ละหนึ่งครั้งดำเนินการระบบมาตรฐานความปลอดภัยในสถานศึกษา เอ็ม โอ อี Safety Center สร้างภาคีเครือข่ายด้านความปลอดภัย ทั้งภายในโรงเรียนและภายนอกโรงเรียน ดำเนินการกรอกข้อมูลความปลอดภัย เก้า ด้าน ในระบบข้อมูลการพัฒนานักเรียนรายบุคคล ตามนโยบายและจุดเน้น สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชรเขตหนึ่ง และสพทออนไลน์ นโยบายที่สอง สร้างโอกาสและลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา จุดเน้นที่สอง ส่งเสริมการพัฒนาดูแลระบบช่วยเหลือนักเรียน เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา โรงเรียนบ้านเกาะน้ำโจนมีการส่งเสริมสนับสนุนให้โรงเรียนดำเนินการพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา โดยดำเนินงานตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้นักเรียนทุกคนได้รับการศึกษาที่มีคุณภาพ ตลอดจนได้รับการดูแล ปกป้อง และได้รับการพัฒนาครบทุกด้าน ดำเนินการจัดทำข้อมูลสำมะโนประชากรวัยเรียน และข้อมูลการรับนักเรียน ดำเนินการรับนักเรียนให้เป็นไปตามเป้าหมาย มีการจัดทำข้อมูลติดตามและช่วยเหลือนักเรียนที่มีแนวโน้มออกกลางคัน และช่วยเหลือนักเรียนออกกลางคันให้กลับเข้ามาเรียน จัดทำรายงานข้อมูลในโปรแกรมระบบข้อมูลการพัฒนานักเรียนรายบุคคล ตามนโยบายสพทออนไลน์ สร้างเครือข่ายความร่วมมือในการดำเนินงาน เพื่อส่งเสริมและพัฒนาการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ร่วมกับหน่วยงานอื่น จุดเน้นที่สาม ส่งเสริมและพัฒนาเด็กด้อยโอกาส เด็กพิการเรียนรวม เด็กที่มีความสามารถพิเศษ โรงเรียนบ้านเกาะน้ำโจน ดำเนินงานส่งเสริมและพัฒนาเด็กด้อยโอกาส เด็กพิการเรียนรวม เด็กที่มีความสามารถพิเศษ โดยโรงเรียนมีเครื่องมือคัดกรองที่มีคุณภาพและมีประสิทธิภาพ ดำเนินการคัดกรองและจัดทำข้อมูลสารสนเทศ จัดทำโครงการกิจกรรมส่งเสริมให้เด็กด้อยโอกาส เด็กพิการเรียนรวม เด็กที่มีความสามารถพิเศษ ให้ได้รับการศึกษาที่มีคุณภาพ และได้รับความช่วยเหลือตามสภาพความต้องการ และสร้างเครือข่ายความร่วมมือในการดำเนินงาน โดยการจัดทำข้อตกลง เอ็ม โอ ยู เพื่อส่งเสริมและพัฒนาเด็กกลุ่มนี้กับหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้อง นโยบายที่สาม ยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษา และเสริมสร้างนักเรียนให้เป็นคนดีของครอบครัวและสังคม จุดเน้นที่สี่ ส่งเสริมการพัฒนาหลักสูตรบูรณาการ การศึกษาปลอดภัยและมีคุณภาพ และการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โรงเรียนบ้านเกาะน้ำโจน ดำเนินงานพัฒนาหลักสูตรบูรณาการ การศึกษาปลอดภัยและมีคุณภาพ และการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยโรงเรียนศึกษาความต้องการของสังคมในท้องถิ่น ในการกำหนดสาระการเรียนรู้ท้องถิ่น ตลอดจนจุดเน้นในการพัฒนานักเรียน ดำเนินการจัดรวบรวมสื่อการเรียนรู้และแหล่งเรียนรู้ท้องถิ่น ศิลปะ ดนตรี กีฬา อาชีพ คุณธรรม จริยธรรม มีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยห้าสิบเอ็ด และมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดฉบับปรับปรุง พศ สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยมีการพัฒนาหลักสูตรบูรณาการ การศึกษาปลอดภัยมีคุณภาพ ที่จะนำสาระการเรียนรู้ท้องถิ่นต่างๆ ไปสู่การจัดการเรียนรู้ในโรงเรียนอย่างมีคุณภาพทั้งสี่ด้าน คือ พุทธิพิสัย จิตพิสัย ทักษะพิสัย และการบริหารจัดการเพื่อความปลอดภัยครบทั้งเก้าประเภท ครูมีการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยมีการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เช่น กล้วยไข่โมเดล เบญจศีลโมเดล การเรียนรู้แบบโครงงานเป็นต้น ได้มีการพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนการสอนประวัติศาสตร์ชาติไทย และประวัติศาสตร์ท้องถิ่น ให้มีความทันสมัยน่าสนใจ เหมาะสมกับวัยและบริบทของพื้นที่ มีการใช้การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ดี แอล ไอ ที และเทคโนโลยีดิจิทัล มีการพัฒนาทักษะการอ่าน คิดวิเคราะห์ เขียน และคิดคำนวณ และยังมีการทำระเบียบว่าด้วยการวัดและประเมินผลของสถานศึกษา ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ และหลักสูตรบูรณาการ เน้นที่ ห้า พัฒนาคุณภาพและทักษะวิชาการของนักเรียน โรงเรียนบ้านเกาะน้ำโจน ดำเนินการแก้ไขปัญหากลุ่มผู้เรียนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า โดยเพิ่มโอกาสในการเข้าถึงการศึกษา ฟื้นฟูภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ โรงเรียนดำเนินการจัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาการอ่าน การเขียน และคิดคำนวณของนักเรียนทุกระดับชั้น ส่งเสริมให้นักเรียนเข้ารับการทดสอบระดับชาติ อาร์ ที เอ็น ที และ โอ เน็ต และการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เพื่อพัฒนาคุณภาพและสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน โดยยึดกรอบสาระการเรียนรู้ท้องถิ่น หลักสูตรบูรณาการ การศึกษาปลอดภัยและมีคุณภาพ ที่กำหนดตามบริบทของโรงเรียน โดยใช้วิธีการและนวัตกรรม โรงเรียนดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความเข้าใจ มีทักษะพื้นฐาน และมีเจตคติที่ดี ด้านดนตรี ศิลปะ กีฬา และอาชีพ เห็นคุณค่าในตนเอง ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ กล้าแสดงออกอย่างเหมาะสม สามารถนำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ระดับมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม เพื่อสร้างแรงบันดาลใจ นักเรียนได้รู้จักตนเอง และค้นพบความถนัดของตนเอง ดำเนินกิจกรรมที่ส่งเสริมการประเมินคุณภาพผู้เรียน ด้านสมรรถนะสำคัญ ห้า ด้าน และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ แปด ประการ ตามกรอบหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ส่งเสริมสนับสนุนการเรียนการสอน และกิจกรรมเสริมทักษะสื่อสารด้วยภาษาอังกฤษ โดยใช้ Classroom Language และบทพูด Speaking About Yourself จุดเน้นที่ หก เสริมสร้างนักเรียนให้เป็นคนดีของครอบครัวและสังคม ด้วยกิจกรรมลูกเสือเนตรนารียุวกาชาด และกิจกรรมบูรณาการที่หลากหลาย โรงเรียนบ้านเกาะน้ำโจน ได้น้อมนำศาสตร์พระราชา และกิจกรรมตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงรัชกาลที่ เก้า และพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษารัชกาลที่ สิบ เข้ามาสู่การเรียนรู้ในโรงเรียน จัดการเรียนการสอนลูกเสือในโรงเรียน ตามหลักสูตรลูกเสือสำรอง ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม หลักสูตรลูกเสือสามัญ ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก และหลักสูตรลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม โดยบูรณาการจัดการเรียนรู้ลูกเสือ และรายวิชาปกติในทุกวันพุธ และร่วมกับกลุ่มโรงเรียน จัดการอยู่ค่ายพักแรมของลูกเสือสามัญ เพื่อให้ลูกเสือได้เรียนรู้ทักษะลูกเสือใหม่ๆ จัดกิจกรรมเพื่อเสริมสร้างด้านคุณธรรม ศีลธรรม ตามแนวทางจัดการเรียนรู้สู่อนาคต เบญจศีลโมเดล จัดกิจกรรมอาสาจิตสาธารณะช่วยเหลือผู้อื่น ด้วยความเต็มใจโดยไม่หวังค่าตอบแทน มีระเบียบวินัย มีความรับผิดชอบ กตัญญูกตเวที เป็นคนดีของครอบครัว ชุมชนและสังคม ด้วยกิจกรรมการเรียนรู้บูรณาการที่หลากหลาย จัดกิจกรรมเพื่อเสริมสร้างให้นักเรียนเป็นคนดี เช่น โรงเรียนวิถีพุทธ นโยบายที่ สี่ ส่งเสริมการบริหารจัดการสถานศึกษาที่มีประสิทธิภาพ จุดเน้นที่ เจ็ด ส่งเสริมการบริหารและการจัดการศึกษาตามหลักธรรมาภิบาล โรงเรียนดำเนินการบริหารและจัดการศึกษา ครอบคลุมภารกิจหลักสี่ด้าน คือด้านวิชาการ ด้านงบประมาณ ด้านการบริหารบุคคล และด้านการบริหารทั่วไป อย่างมีคุณภาพตามหลักธรรมาภิบาล และสอดคล้องกับกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับที่เกี่ยวข้อง มีการดำเนินการจัดโครงสร้างบริหารงาน ครอบคลุมภารกิจหลักสี่ด้าน และแต่งตั้งผู้รับผิดชอบอย่างชัดเจนครบถ้วน มีความคล่องตัวในการบริหารงาน มีการส่งเสริมพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของโรงเรียน ด้วยการระดมทรัพยากรจากทุกภาคส่วน พัฒนาปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานของโรงเรียน รวมทั้งพัฒนาสภาพแวดล้อมให้สะอาด ร่มรื่น สวยงาม และปลอดภัย และยังมีการดำเนินการประเมินคุณธรรม และความโปร่งใส ในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ ไอ ที เอ ออนไลน์ จุดเน้นที่ แปด ส่งเสริมการดำเนินงานระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาที่มีประสิทธิภาพ โรงเรียนศึกษาสภาพปัจจุบันและความต้องการของชุมชน ท้องถิ่น เช่น การประชุมผู้ปกครอง มีการศึกษาสภาพแวดล้อมภายในและภายนอก สู่การกำหนดปัญหาและความต้องการในการพัฒนาสถานศึกษา มีการกำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา กำหนดเป้าหมายและเกณฑ์การประเมินตามสภาพบริบทของสถานศึกษา จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี และคู่มือการดำเนินงานระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ตามกฎกระทรวงการประกันคุณภาพการศึกษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ระดับปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ดำเนินการตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปี ติดตามและตรวจสอบการดำเนินงาน ดำเนินการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษา มีการสรุปและเขียนรายงาน ผลการประเมินตนเอง และนำผลการประเมินไปใช้ในการพัฒนา จุดเน้นที่ เก้า ส่งเสริมการพัฒนานวัตกรรม การบริหารจัดการและการจัดการเรียนรู้ การใช้สื่อ เทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย ผู้บริหารสถานศึกษา ครู และบุคลากรทางการศึกษา จัดทำนวัตกรรมการบริหารจัดการและการจัดการเรียนรู้ โดยใช้กระบวนการวิจัย ผู้บริหารสถานศึกษานำนวัตกรรมการบริหารจัดการ ไปใช้ให้เกิดประสิทธิภาพในการบริหารจัดการ ครูและบุคลากรทางการศึกษา นำนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ ไปใช้ในการจัดการเรียนรู้ให้แก่นักเรียน ผู้บริหารสถานศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ หรือเผยแพร่นวัตกรรม การบริหารจัดการและการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนจัดทำพัฒนาสื่อการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหลักสูตรสถานศึกษา หรือหลักสูตรบูรณาการ สาระการเรียนรู้ท้องถิ่น มีการใช้สื่อ เทคโนโลยี สื่อ ดี แอล ที วี ในการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนมีการจัดเก็บ รวบรวม และเผยแพร่สื่อการเรียนรู้ ที่จัดทำขึ้นแก่บุคคลหรือหน่วยงานอื่นผ่านเว็บไซต์ของโรงเรียน จุดเน้นที่ สิบ ส่งเสริมการพัฒนาผู้บริหารสถานศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนส่งเสริมสนับสนุนพัฒนาศักยภาพผู้บริหารสถานศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความเชี่ยวชาญในการจัดการศึกษา มีสมรรถนะตามมาตรฐานตำแหน่ง และมาตรฐานวิชาชีพ และมีสมรรถนะทางด้านเทคโนโลยีดิจิทัล ส่งเสริมการพัฒนาการจัดการศึกษา และการจัดการเรียนรู้สู่อนาคต โดยใช้บทเรียนออนไลน์ e-learning ส่งเสริมการพัฒนาสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี และยังส่งเสริมให้มีความรู้ด้านการวางแผน และการสร้างวินัยด้านการเงินและการออม เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาหนี้สินครู
ทั้ง สิบ จุดเน้นนี้ โรงเรียนบ้านเกาะน้ำโจนได้ดำเนินงานเพื่อให้ผู้เรียนมีความปลอดภัย ได้รับโอกาสอย่างเท่าเทียมและมีคุณภาพ ตามหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยหลักธรรมาภิบาล ตามวิสัยทัศน์ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากำแพงเพชรเขตหนึ่ง และสุดท้ายนี้ โรงเรียนบ้านเกาะน้ำโจน ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่าน และน้อมรับคำติชม เพื่อมาพัฒนาและปรับปรุงโรงเรียนบ้านเกาะน้ำโจนต่อไปค่ะ ขอขอบคุณค่ะ